สู้นะครับต้องสู้นะครับ
น้องแมนเปิดมง พี่เป้เปิดได้เหมือนเดิม เล่น3หัวเลยนะครับ น้องแมนเปิดหลังเท้าขึ้นได้มงแทงพี่เป้เปิดหัว1หัว2 3เหมือนเดิมน้องแมนไม่ได้ครับลูกนี้ เขาเปิดนะพี่เป้
ไม่ออกให้ไม่ออก
สวัสดีครับ
ต้องไป 3 เดือนแล้ว
สวัสดีนะครับ วันนี้มาดูการเล่นพื้นก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีการเตะเดี่ยวๆแอดมินกับน้องแมนให้ดูนะครับ มีน้องๆขอมาอยากเห็น แต่แอดมินก็จะเล่น ได้แค่นิดหน่อยนะครับ เล่นได้ไม่เยอะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ ตอนนี้ดูการเล่นพื้นไปก่อนนะครับ สักครู่นะครับ ขอวอร์มพื้นก่อน
อาจจะพูดว่าอะไรนะ
เดี๋ยวให้น้องแมน
บุคลากรไม่พร้อม
วอร์มพื้นสักหน่อย
เวลาตั้งด่านไม่เยอะกว่านี้อีก
ส่วนกรรมการคนภาคก็จะให้เป็นน้องแพ็คนะครับ
นอก
วันนี้ เดี๋ยว คอยดูกันนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามา ชมเข้ามาติดตามนะครับ
ต้องเข้าใจเขาเนาะเวลาตั้งด่านได้เงิน
เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
เก็บเงินนะ
ขอบคุณครับ
แบ่งอาสาแบ่งรถยกแบ่ง เข้าใจเขาอยู่
ถามว่าเขาก็คิดดีอยู่แต่ว่ามันทำยากไง
หน่วยอ่อนกับหน่วยพอดีแล้วก็หน่วยเป็นเม็ด
เตะ 1-1 นะครับ ระหว่าง แอดมินเป้ ศก.ตะกร้ออินดี้กับน้องแมนน้อย
พร้อมยัง
จะเริ่มแล้วนะครับ
ไปซื้ออะไรมาทำไหม
น้องแมนแตกครับลูกแรก
ถ้าซื้อมันจะทำไหม
แตกนะครับไม่ได้ดึงราคาหรืออะไรแตกจริงนะครับ พื้นไม่มีครับน้องแมน <laughs> พากให้เสียคนละน้องแมนเปิดขวาชงขึ้นมาสูง แปรหยอดครับพี่เป้ป๊อกเดียวไปเลยน้องแมนเปิดได้ แปรกลับมาพี่เป้เปิดซ้าย แทงคืนน้องแมนลงครับลูกนี้ ทำไมจอดับอะพี่ พี่เป้ยังเจ็บขาอยู่นะครับ เจ็บขาเอ็นน่าจะฉีกครับ วิ่งขยับไม่ได้ ลงครับลูกนี้น้องแมน พอได้แต้มตัวเองพูดเสียงดังเลยนะครับ พอได้แต้มแล้วพูดเสียงดังเลยนะครับ
เรียนมาได้ถึงดำแล้วครับ
1-2ครับ
ไม่เห็นแต่
เป้เปิดซ้ายมงข้ามไปน้องแมนเปิดขวา1มงสวนไม่ ทำอะไรครับน้องแมนทำอะไรครับลูกนี้
น้ำแม่น นักการชื่ออะไรนะ
โอ้พวก มันไม่เคยกินอะ
จะเป็น
หักมาเยอะเกิน น้องแมนเปิดหัว ชงขวา มงแทงพี่เป้เปิดขึ้นได้นะครับ ชงสอง แทงด้วยเข่าน้องแมนเปิดซ้าย ชงเข้ามาแล้วน้องแมนแปรครับ พี่เป้สวนเลยครับน้องแมน ยังทันนะครับ เอา ตะกร้ออัดกำแพงเด้งมาใส่ตัวครับ น้องแมนพี่เป้เริ่มออกอาการเจ็บอีกแล้วนะครับน้องแมนโยกนะครับ เดี๋ยวพี่ทูนมาช้า
แต่มาใช่ไหม
น้องแมนเปิดได้มงนะครับลูกนี้รู้เลย อ้าว ไม่อ้อมนะครับลูกนี้ ฝั่ง น้องแมนนี่จะโกงอย่างเดียวเลยครับ <laughs> โอ้ยเสิร์ฟดีครับ พี่เปหยอดน้องแมนทันครับ อุ้ย หยอดเด็กน้องแมนทันครับโอ้ย แต้ม5-2นะพี่เป้นำอยู่ พี่เป้เสิร์ฟสูงข้ามไปน้องแมนเปิดขวาหนึ่ง ชงสองมงแน่นอนครับมงหยอดอยู่ข้างหน้าพี่เป้เปิดรองเท้าขึ้น ส่งกลับคืนน้องแมนสวนเลยไหมไม่สวนครับ กระโดดปาดเหยียบโอ้โห โหล้นไปนะครับ แต้มอยู่ที่3-5แล้วน้องแมนตามอยู่ เสิร์ฟไปไหนครับ ได้เหงื่อดีมากนะครับน้องแมนครับเหงื่อออกเต็มตัวเลย พี่เป้สวนกับน้องแมนเบอร์1 2แปะซ้ายครับโอ้ไม่ข้ามครับลูกนี้ น้องแมนดึงราคาอยู่ทุกคนดูออกใช่ไหมครับ
น้ำพริกเขาเดียวอ่ะ
ไม่ใช่ฟรีนี่แหละ เปิดขึ้นได้เปิดออกนอกสนามครับแล้วก็มง แปร น้องแมนเปิดขึ้นได้ ต้องตายครับโอ้โห ยมงกดนะครับลูกนี้ จะบอกว่าฟุกก็ได้อยู่นะครับ แต้มอยู่ที่4-7ลงครับลูกนี้น้องแมน5-7ครับ เสิร์ฟมาใส่กล้องนะครับน้องแมน เสิร์ฟใส่คนพากนะครับแบบว่า พากให้ตัวเองดูแย่หมดเลย
สู้นะครับ สู้แต้มขนาดนี้มองด้วยสายตาเลยนะครับ
8-5นะครับ
สู้นะครับต้องสู้นะครับ
น้องแมนเปิดมงพี่เป้เปิดได้เหมือนเดิมเล่น3หัวเลยนะครับ น้องแมนเปิดหลังเท้าขึ้นได้มงแทงพี่เป้เปิดหัว1หัว2 3เหมือนเดิมน้องแมนไม่ได้ครับลูก
เป้เปิดได้เหมือนเดิม เล่นสามหัวเลยนะครับ น้องแมนเปิดหลังเท้าขึ้นได้มงแทงพี่เป้เปิดหัวหนึ่งหัวสอง สามเหมือนเดิมน้องแมน ไม่ได้ครับ
ลูกนี้ เหมือนหิวข้าวพ่อหิวอ่ะ
หิวแล้ว ยังไม่ถึงเวลา5 โมงก่อน
โอ้โหมงพี่เป้เปิดขึ้นได้ชงซ้ายแทงครับน้องแมน1 2โอ้โห โอ้ยลูกทีเด็ดของน้องแมนครับ ไม่เป็นแต้มนะครับลูกทีเด็ด
อยากไปเล่น
ลูกเก่งเขาเลยลูกนี้
5 โมงเย็นต้องไป เปิดที่ให้เขา ขาย5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็น ที่โรงเรียน เจ้าอยู่ตอนแรกเก็บหัวอยู่แล้ว
แต้มเท่าไหร่ละ
ตีหัวกลับมา รอดอยู่ ก็เลยแบบที่เก็บกลับ
พี่เป้เปิดหัวขึ้นได้ชงขวามงหยอดน้องแมนตามไม่ทันครับลูกนี้ น้องแมนนะครับได้แต่ยิ้มยังแยงนะครับรู้ตัวว่าจะแพ้ ยิ้มไปอย่างนั้นนะครับ
ดูซ้ายหน่อยครับแน่นหรือเปล่า
ชงขึ้นน้องแมน ปาดโอ้โห โอ้ย โคตรฟุกอะครับ โคตรฟุกอะ <laughs> น้องแมนเราก็ตั้งใจนะ
ธรรมดาก็ได้ไม่ต้องไปโทษฟลุกขนาดนั้น
<laughs> พี่เป้เปิดซ้ายขึ้นได้ชง น้องแมนโอ้โหลูกนี้ไม่ข้าม ข้ามนะครับมาทำอะไรครับ น้องแมนทำอะไรครับ คนดูเข้ามาคอมเมนต์ได้นะครับว่าเกท่าเมื่อกี้น้องแมนทำอะไรนะครับ ไปดูมาดิ ยังติดอยู่นะครับถ่ายไปแล้ว11 นาทีแมตช์นี้จบไวมากครับน้องแมนไม่มีพื้นครับลูกนี้แตกอีกแล้ว อ๋อ ไอเด็กมหาลัยอย่างเงี้ยเหรอพี่เด็กมหาลัยผมทอง โอ้แต่งตัวก็เท่อะ
Something ไหมเนี่ย
พี่เต้ยเหมือนกันไหมเหมือนอยู่นะ พี่เป้มง ชงขวาขึ้นสูงครับลูกนี้น้องแมน เรียบร้อย น้องแมนบอกชูมือออกนะครับ
เดี๋ยวนี้แข็งนะครับเดี๋ยวนี้น้องแมนแข็งแล้วนะครับ
เดี๋ยว
ไม่ใช่พื้นแข็ง
แอดมินลงคลิปแอดมินจะไปซูมดูนะครับว่าออกหรือไม่ออกเอาออกครับน้องแมนบอกออก ฝั่งนี้ก็บอกว่าหยอก
ช่วงนี้เหนียวนะครับไม่ใช่พื้นนะครับเสียงเหนียว
เหนียวจริงครับน้องแมนเนี่ย
เท่าไหร่ละ
19-16 นะครับ
ช่วงนี้
น้องแมนนะครับ เปิดขวา ชงเข้ามา มงไม่ข้ามนะครับเหมือนยอมรับชะตากรรมแล้ว20-16 นะครับ
ต้องลากเข้ามาหน้าเน็ต
20-16แล้วนะครับ สูงเข้ามาน้องแมนมองแดดนะครับ แทงเลยครับโอ้โห น้องแมน บอกลงนะครับลูกนี้
เท่าไหร่ครับ
17-20นะครับ
7-20ครับ
น้องแมนเสิร์ฟหยอดซ้าย ออกไปเองนะครับ
จบเกมแล้วนะครับ
ออกไปพี่เป้
ขอบคุณครับ ฝากกดติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ไอแมน
รอชมกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับผม
แพ็คนะครับ คลิปนี้ขอตัดก่อนนะครับ